สวัสดีค่ะ นิพาพร วงหงโจแฮนสันนะคะ เป็นนักจิตบำบัดหรือนักศิลปะจิตบำบัด ทำงานอยู่ที่มีออฟฟิศอยู่ที่ ทอร์เรนซ์ แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานะคะ ออกไปแล้ว2ตอนพูดเรื่องสมองนิดหน่อย ตอนนี้ขอลงลึกกว่านิดนึง และจะเขียนรูปให้ดู เพราะว่ามีคนเขียนมาว่า ถ้ามีรูปจะเก็ตจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เริ่มเลยก็สมองของเรานะ มันจะเป็นรูปคล้ายๆอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นลูกตาของเราละกัน มีขนตาด้วยนะคะ มองไปทางด้านนี้ ทีนี้สมองของเราเนี่ยมี3ส่วนสำคัญที่สุดนะคะ ในการรับรู้แล้วก็ ในการรับรู้ว่าอะไรมันจะเข้ามาเราจะได้ยินอะไร มันจะเข้าไปที่ส่วนตรงกลางนี้ แล้วส่วนตรงกลางเนี้ยเขาก็จะส่งกระแสไป เปลี่ยนปากกาก่อน ส่วนตรงกลางเนี่ย mid brain เนี่ยเขาจะส่งกระแสไปว่าเขาเห็นอะไร เขาก็ส่งกระแสไปทางนี้ หรือไปทางนี้นะคะ ที่เราจะอธิบายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอธิบายให้คนไข้ที่นี่ฟังนะ ก็ไม่ใช่เป็นวิทยาศาสตร์ลึกมาก เอาแค่ง่ายๆ เอาที่แบบว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ ทีนี้ทั่วๆไปเนี่ย วันหนึ่งสิ่งที่เราเห็น วันหนึ่งไอเสือมันเราเห็นเราเดินเข้าป่าแล้วเห็นเสือตัวหนึ่งเดินมา เสือตัวนี้หิวมากเลย เขียนเสือยังไงเนี่ย เสือตัวนี้หิวมาก แล้วเราเห็นเสือ พอเราเห็นเสือปุ๊บเนี่ย เราสมองมันส่วนนี้มันรับมาเลย พอเห็นปุ๊บขึ้นไปส่วนตรงนี้ บอกว่า เอ๊ะ สิ่งนี้คืออะไร จะทำอะไรเราไหม ถ้าสิ่งเนี้ยจะทำร้ายเรานะ สมองส่วนเนี้ยคืออะมิกดาลาเนี่ย เขาจะส่งไปที่ตรงนี้ทันที ตรงเนี้ยเป็นสวิตช์ฮะ เป็นสวิตช์ปิดเปิด เป็นสวิตช์ปิดเปิดว่าจะไปข้างไหน ไปข้างนี้หรือไปข้างนี้ ถ้าไปข้างนี้ต้องเอาตัวรอด เป็นสมองที่ต้องให้ตัวรอด สมองส่วนเนี้ย สัตว์เดรัจฉานทุกชนิดเนี่ยจะมีสมองส่วนนี้พัฒนาเหมือนกัน เหมือนกับคนเรา สมองส่วนเนี้ย สมองส่วนหน้าจะมีเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิด แล้วก็มนุษย์เท่านั้น เพราะว่าสมองส่วนนี้เขาเอาไว้วางแผน จัดการต่างๆนะ สมองตัวเนี้ยเขาจะทำหน้าที่ตรงนี้ ส่วนสมองตรงเนี้ยเป็นอัตโนมัติ ลายมือไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เขียน สมองส่วนนี้เป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติ ระบบประสาทอัตโนมัติ หรือไม่ภาษาอังกฤษเรียกว่า automatic nervous system นะ เพราะมันเป็นออโต้ไง พอเสือโผล่มาปุ๊บ เรารู้ว่าภยันอันตรายจะมาละ มันก็จะส่งไปส่วนนี้ว่าจะต้องเอาตัวเองให้รอด ต้องเอาตัวมีชีวิตให้รอด เพราะงั้นมันจะทำงานอัตโนมัติทันที เพราะสมองส่วนนี้ก็เลยสมองส่วนท้ายเนี่ยอยู่ที่ท้ายทอยนะ เขาก็จะสั่งร่างกายทันทีเลยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ร่างกายก็ยกตัวอย่างนะคะ หายใจ หายใจที นะ หัวใจเต้นแรง กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อกระตุ้นใช่ไหม อาจจะแปลไม่ถูกนะคะ แต่ว่ากล้ามเนื้อมันแน่นขึ้นอ่ะ มันเตรียมตัวที่จะเอาตัวรอดให้ได้อะ แล้วก็บางทีกระเพาะปัสสาวะก็จะไม่ปวดฉี่เลย คือทุกอย่างจะสิ่งอวัยวะในร่างกายที่ไม่จำเป็นเนี่ย เขาจะไม่ทำงานทันที ส่วนที่จำเป็นในการที่จะเอาตัวชีวิต เอาตัวให้รอดเนี่ย มันก็จะรีบทำงานขึ้นมา เพราะว่า จะต้องทำตัวรอด ปกติแล้วเวลาเสือโผล่มาเนี่ย เรารู้ว่าเราต้องเอาตัวรอด หรือว่า ใครก็ตามที่เคยทำร้ายเราโผล่มาเนี่ย เราต้องเอาตัวรอดใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ย สมองอัตโนมัติเนี่ย เขาจะเลือก3อย่าง เราไม่เลือกเอง เขาจะเลือกให้เลยนะ ที่บางคนอาจเคยได้ยินละ เขามีระบบ สีอะไรดี สีเขียวแล้วกัน เขาก็จะมีเป็น flight เป็น fight fight นี่คือการ แปลตรงๆแปลว่าสู้นะคะ แล้วก็มี flight F L I G H T flight แปลว่าเหมือนเครื่องบินนะคะ คือหนีไป แล้วก็ freeze คือ freeze up คือว่าทำตัวแข็ง ทำตัวเหมือนว่า แกล้งตายนะ ปกติแล้วเนี่ย เขาจะเลือกให้เองเลยว่าจะเอาอันไหนวิธีไหนดีแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ ตัวสิ่งอันตรายที่โผล่มาแล้วก็แล้วแต่นิสัยของเราด้วย เสือโผล่มาคนบางคนเนี่ยเขาจะสู้กับเสือเลยเขาจะวิ่งไปสู้กับเสือเลยคนบางคนเขาจะหนีขึ้นต้นไม้หนีไปสุดลูกหูลูกตาอีกคนนึงทำตัวไม่ถูกก็คือตัวแข็งคือตัวแข็งเนี่ยบางทีเนี่ย มันคือว่าร่างกายเราเนี่ย ยอมคือว่าจะตายแล้ว ร่างกายมันอาจจะ ทำให้ตัวเองเป็นอัมพาตถ้าเสือมากินเราจริงๆเราจะได้ไม่เจ็บมากนะร่างกายเราเนี่ยเป็นสิ่งพิเศษสุดเลยวิเศษสุดเลยเพราะเขามาช่วยเรา ทำให้เราไม่เจ็บมากหรือไม่ก็ตัวแข็งแกล้งตายเผื่อว่าเสือจะไม่ชอบกิน ตัวที่ไม่กระดุกกระดิกเสือมันจะได้เดินหนีไปเราก็มีชีวิตรอดนะเป็นทางสามทางที่ทำให้ เราสามารถรอดตายได้ เอาตัวรอดรอดตาย รอดตาย นะ เขาถึงพูดกันว่าจะ fight จะ flight หรือจะ freeze ก็แล้วแต่แต่เราก็ นึกไม่ได้ ทีนี้ ทำไมส่วนนี้ไม่ทำงานน่ะ เพราะว่าช่วงเวลานั้นน่ะมันเสี้ยววินาทีเองส่วนนี้เขาต้องมีเวลาในการวางแผนในการคิด พอเสือมาแล้วเราไม่มีเวลาเพราะงั้นส่วนนี้เขาก็เลยทำงานแทนจะได้เอาตัวรอดไปเลย โคโรนาไวรัส สมองจะปั่นป่วนนิดหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราไม่เห็น เสือมาเราเห็น คนที่เคยทำร้ายเรามาเราเห็น คนที่เราไม่ชอบมาเราเห็น เราสามารถทำอะไรได้เราสู้กับเสือได้เราเห็นเสือเราว่าจะชกตรงไหนกับเสือเราหนีได้เรารู้ว่าเสือมันอยู่ข้างหลังเราควรจะวิ่งไปทางไหนดีหรือวิ่งขึ้นต้นไม้หรือว่าฟรีซนี่เรา จะทำตัวแข็งยังไง แล้วเสือเนี่ย มันมองเห็นว่ามันมาแล้วมันไปมันไม่ถาวรมันมาแล้วมันไป ทีนี้ไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยโคโรนาโควิด -19 เนี่ย โควิด -19 เนี่ยเรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นใช่ไหม แล้ว ประเทศเนี่ยปิดมาไม่ทำการอะไรมาตั้งเกือบ2 เดือนละ พอเรามองไม่เห็นด้วย สมองมัน ได้ข่าวมาตลอดเวลาว่าไอ้ตัวเนี้ยสามารถทำให้เราตายได้นะ ต้องเอาตัวรอดใช่ไหม เอาให้เราตายได้นะเราต้อง ดูแลตัวเองนะเราต้องล้างมือนะเราต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ว่าเราไม่เห็นมันน่ะ เพราะงั้นเราไม่เห็นมันนะแล้วก็สมองส่วนเนี้ย ส่วนนี้เขาเลือกทางนี้แล้ว เพราะว่ามันกำลังจะตายนี่ มันคิดไม่ได้ว่าจะต้องทำอะไร ต้องเอาตรงนี้ก่อน พอคิดว่ากำลังจะตายก็กลัว เกิดความกลัวขึ้นมา ความกลัวขึ้นมา ทีนี้สับสนละ ไวรัสมองไม่เห็นนะจะไปสู้กับมันได้ยังไง จะไปต่อยไวรัสได้ยังไง มองไม่เห็นนะ จะหนีไปตรงไหนอ่ะ บางทีเนี่ยมีเพื่อนๆมาเยี่ยมเนี่ย ก็เห็นแล้วว่าเพื่อนเป็นไวรัส เพราะเพื่อนอาจจะเอาไวรัสมาให้ก็ได้ ซื้อผลไม้มากินแอปเปิลกินกล้วย กินทุเรียน คนจับนี่มีไวรัสหรือเปล่า เพราะงั้นทุเรียนก็เบียดเป็นไวรัสได้ หรือว่าไปทานข้าวถุงพลาสติกเนี่ยสะอาดหรือเปล่า มีไวรัสติดมาไหม ช้อนมีติดมาไหม มันหนีไม่ได้ แล้วจะแกล้งตาย มันก็หนีไม่ได้อีก แล้วมันเกือบ2 เดือนมาแล้วด้วย มันไม่ไปสักทีอะ สมองก็เลยสับสน ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ เพราะว่ายังกลัวตายอยู่ แต่ว่าที่แปลกไปคือว่ามันเปลี่ยน มันกลายรูป ส่วนที่สู้เนี่ย ปกติจะสู้กับเสือใช่ไหมคะ นี่สู้กับไวรัสไม่ได้ สมองจิตของเราเนี่ยจะหาสิ่งที่สู้ได้ไง ทำไมเราถึงสู้ เราสู้เพราะว่าเราอยากจะทำอะไร อยากแก้ปัญหา อยากมีการ control อ่ะ อยากมีส่วน อยากมีการบังคับได้นะ อยากแก้ปัญหา เราสู้เพราะว่าเราอยากแก้ปัญหา เราสู้เพราะอยากบังคับได้ เพราะงั้นบางคนเนี่ยก็จะทำงานบ้าระห่ำเลย บ้าระห่ำเลย เพราะว่าถือว่าเขามีอะไรทำได้ต่อชีวิต หรือว่าบางคนเนี่ยเขาจะสู้กับสามี จะสู้กับภรรยา สู้กับคนที่บ้าน คนที่บ้านแล้วคนอื่นอีก บางทีเนี่ยก็ด่ารัฐบาล ใครมีทำอะไรไม่ถูกใจนิดหน่อยก็จะด่า เพราะว่ามันไม่มี power คือเราก็จะต้องหาสิ่งที่ทำให้เราสามารถทำอะไรได้ จะจัดการอะไรก็ได้ เพราะว่าเราไม่เห็นไวรัส เราก็หาสิ่งที่เราเห็นเนี่ย เพื่อที่จะจัดการกับมันให้ได้ เพราะงั้นคนบางคนก็จะมีความโกรธขึ้นมา โกรธมันอะไรก็ขวางหูขวางตา อยากให้เด็กคนนี้เป็นอย่างนี้ เตะหมาเตะอะไร เพราะว่ามันมีความโกรธ ความโกรธเพราะว่ามันบังคับไม่ได้ มันบังคับสถานการณ์ไม่ได้ เขาก็หาสิ่งที่มาบังคับได้นะ ส่วนหนีไปเนี่ยก็ยังเป็นหนีไปอยู่บางคนก็ เก็บตัว บางคนก็โกหกตัวเองไม่ยอมรับ บางคนก็อยากอยู่คนเดียว นะ คือหาส่วนตัวเลยอ่ะ คือหนีกลัวหรือไม่ก็โกหกไม่ยอมรับอันนี้ก็เลยเป็นความกังวลนะเพราะเขามีความกังวล ส่วนอันที่3เนี่ย แทนที่จะกลัวแข็งใกล้ตายทำไมคนเขากลัวแข็งใกล้ตาย เพราะว่ามันหมดหวังแล้วอะ หมดหวัง ไม่มีใครช่วยเหลือ ทำอะไรไม่ได้ นะพอทำอะไรไม่ได้หมดหวังไม่มีใครช่วยเหลือได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ห่อเหี่ยวนะความห่อเหี่ยวก็จะมา หมดกำลังใจ อยากนอน อยากนอนเหนื่อย เหนื่อยง่าย คือหมดหวังอะ สถานการณ์เป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะอะไรเราจะอยู่ไปทำไมใช่ไหม เพราะงั้นเพราะไวรัสเนี่ยเกือบ2 เดือนละที่เมืองไทยเนี่ยอาจจะ4 เดือนละ อยู่ตรงเนี้ยอยู่กับสมองส่วนนี้มานานแล้วอะ มันอาการก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาเสือมาเนี่ย ส่วนเนี้ยสมองส่วนนี้เขาจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะอัตโนมัติแต่เพราะไวรัสเรามองไม่เห็นเพราะงั้นสมองส่วนนี้ก็สับสน เพราะงั้นวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาเราอยากทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลยแล้วก็จู้จี้กับคนทางบ้านไปหมดเลยแต่อีกวันหนึ่ง หมดกำลังใจไม่อยากทำอะไรเลยก็เป็นได้คือสลับไปสลับมาทำให้ตัวเราสับสนนะคะตอนนี้คนส่วนมากก็เลยสับสนเอ๊ะตกลงฉันเชื่อหรือไม่เชื่อตกลงมันจริงหรือไม่จริงตกลงมันต้องซีเรียสหรือไม่ซีเรียส จะทำยังไงดีมันก็เลยสลับไปสลับมา ทั้งวันเนี่ยเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลย เพราะมันอัตโนมัติ แล้วร่างกายของเราเนี่ยมันอยู่ในภาวะพร้อมสู้ตลอดเวลาเลย ภาวะพร้อมสู้เพราะนึกว่าเสือมันจะมา แต่ไวรัสมองไม่เห็น ก็ไม่รู้ว่ามันมาเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่มันก็เลยต้องพร้อมสู้ตลอดเวลาพร้อมสู้ไปเมื่อไหร่เนี่ยพร้อมสู้ไปตลอดเวลา ทำให้ ร่างกายเนี่ยทำส่วนเนี้ยนาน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 มันก็เลยเหนื่อยหน่าย เหนื่อยนะคะหัวใจเต้นแรงๆเนี่ยเหนื่อยหน่ายและร่างกายต้องแบบว่าผวาตลอดเวลาคำว่าผวาตลอดเวลาเนี่ยทำให้เราเหนื่อยมากเลย พอผวาตลอดเวลาแล้วเนี่ย ผวานะ ที่ภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะทำให้สารเคมีในร่างกายมันเปลี่ยนไป ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า toxic stress เราถึงได้พูดกับตอน1ตอน2บ่อยๆว่าเรื่องความเครียดเนี่ยมันเป็นความเครียดที่มีพิษไง เครียดมีพิษ เครียดมีพิษเนี่ยเพราะเป็นพิษต่อร่างกาย จะบอกว่าไม่เครียดไม่เครียดไม่ได้ บางคนเนี่ยดูแบบว่าสงบมากไม่เครียดเลยสามารถทำจิตได้ดีแต่ว่าพอหลับไปนะหลับไปฝันว่าผีมาหลอกซอมบี้มาแผ่นดินไหวแผ่นดินดูดเงี้ยอันเนี้ยคือว่าสมองมันรับแล้วไงว่ามันกำลังจะตาย แล้วตอนฝันเนี่ยมันถึงระบายออกมา ก็ยังเครียดอยู่นะถือว่าเป็นความเครียดอยู่ถึงแม้ว่าตอนกลางวันเนี่ยจะดูดีมีความสงบแต่ตอนกลางคืนเนี่ย มันทำให้มันมีความฝันร้ายขึ้นมาถือว่าร่างกายมันเครียดอยู่มันถึงต้องระบาย นะ เพราะงั้นพอ toxic stress เนี่ยเครียดมีพิษเนี่ยพิษมาอยู่ในร่างกายนานๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากเลยเพราะว่าจะทำให้ร่างกายอวัยวะอย่างอื่นมันเสียสมดุล แล้วภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยก็จะไม่ดีจะอ่อนลง พอภูมิคุ้มกันร่างกายไม่ดีอ่อนลงแล้วยังไงรู้ไหมคะ ถ้าไวรัสมันมาเนี่ย ร่างกายภูมิคุ้มกันอ่อนแอเนี่ยไวรัสมันมามันสู้กันไม่ได้อะ ทำให้เราป่วยมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากแนะนำมากเลยคือว่าต้องควบคุมความเครียดนี้ความเครียดไว้ไม่ให้เครียด ทำยังไงอะ ทำยังไง ตอนนี้คุณทำแล้ว เพราะว่า เมื่อก่อนอะเวลาเกิดความรู้สึกอะไรหรือความคิดอะไรมาเนี่ยมันไม่รู้ตัวไง พอดูวิดีโออันนี้แล้วรู้ว่ามันมีสู้มันมีหนีไปมันมีตัวแข็งและมีอาการอย่างนี้ออกมาเนี่ยคุณรู้ตัวแหละ ตั้งแต่นี้ต่อไปนะ พอมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆอุ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดรู้เลยว่าอุ้ยฉันมีอารมณ์อยากสู้ เพราะว่าฉันกลัวตาย นะก็หายใจ นิ่งนิ่ง นิ่งรู้นิ่งรู้นิ่งรู้นะว่าร่างกายทำอะไรนี้อยู่ นิ่งรู้ว่าเราอยากเก็บตัว นิ่งรู้ว่าตอนนี้ห่อเหี่ยวหมดกำลังใจเพราะอะไร เพราะมันเป็นสถานภาพที่ร่างกาย อยากให้เรารอดตาย พอเรานิ่งรู้เนี่ยเราก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร อยู่วินาทีอยู่นาทีนี้เท่านั้นอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเอาวันนี้ให้รอด ขอวันเดียวเอาวันนี้ให้รอด ตอนเนี้ยจะพูดว่าจะเอาว่ามีความสุขอย่างงู้นอย่างนี้ความสุขเนี่ย มันหายากไงเพราะว่า สมองส่วนนี้มันทำงานอยู่ จะให้มีสุข มันก็เลยดูเหมือนกับว่าไม่ซีเรียสกับเรื่องนี้ เอาแค่ว่าให้นิ่งก็พอละ ขอแค่นิ่งรู้ นิ่งรู้พอละ นิ่งรู้แค่นั้นน่ะ แค่นั้นก็มีความสุขแล้วนะ คนข้างๆจะได้มีความสุขด้วย พอนิ่งแล้วรู้นะ นิ่งแล้วรู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย ร่างกายสมองเราส่วนไหนทำงานอยู่ แล้วความเครียดมันเข้ามาแล้ว ความพิษมันเริ่มมาในร่างกายแล้ว บอก พอคิดได้ปุ๊บนะ สวิตช์ตรงเนี้ยเปลี่ยนทันทีเลยอ่ะ มันจะเปลี่ยนมาตรงนี้เลย บอกอ้าว คิดได้แล้วนี่ คิดได้แล้วตรงนี้ต้องทำงานแล้ว เพราะมีเวลา ถ้าคิดไม่ได้นะ ถ้าไม่เห็นตรงนี้นะ คิดยังไม่ได้นะ มันก็จะวนอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะวนอยู่ตรงเนี้ย คิดไม่ได้ มองไม่เห็น เราถึงบอกว่า พอคิดรู้ นิ่ง แล้วรู้ และเห็นว่าเกิดอะไรกะ เกิดอาการอะไรขึ้นกับตัวเองเนี่ย พอคิดรู้ปุ๊บนะ เห็นปุ๊บนะ มันจะมาทางนี้ทันที สมองส่วนนี้ทำงานทันที พอมาที่สมองส่วนนี้ทำงานนะ เราเริ่มวางแผนแล้ว จริงๆเราก็ยังไม่ตายนะ เราก็ยังมองไม่เห็นนะ มันก็ลำบากหน่อยอะ่ะ ก็ลำบากมากเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังมีทางสู้ เพราะงั้นเราควรจะทำยังไง เราควรจะวางแผนยังไง ให้วันเนี้ยมันอยู่รอดก่อน ให้วันเนี้ยมันนิ่งได้ ขอวันเนี้ยนิ่งพอละ นิ่งแล้วรู้ นิ่งแล้วรู้ วันนี้นิ่งแล้วรู้ พรุ่งนี้ก็นิ่งแล้วรู้ใหม่ เอาทีละวัน เอาทีละวัน นิ่งรู้ นิ่งรู้ ฝากนะ นิ่งรู้นะ มีงานทำก็ทำงานไปเพราะมันเป็นความหวัง มีต้องเรียนหนังสือก็เรียนหนังสือเพราะเป็นความหวังว่าเรายังมีอนาคตอยู่ เราจะได้ไม่ไปที่หมดหวัง เรามีอนาคตอยู่ เรามีอะไรจะทำ ทำกิจกรรม ออกกำลังกาย ทำกิจกรรมต่างๆ คุยกับเพื่อน อยู่กับปัจจุบัน หาอะไรมาทำ ร่างกายมันจะได้แบบผ่อนคลาย มันจะได้ไม่เครียด มันจะได้ไม่มีพิษ ระบบภูมิคุ้มกันของเราจะได้ดีขึ้น พอเครียดมีพิษแล้วภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เพราะตอนเนี้ย ไหนๆก็จะเอาตัวรอดตัวเองแล้วใช่ไหม ก็เอาตัวรอดไปเลย เอาตัวรอดโดยการที่ทำตัวเองให้นิ่ง ทำตัวเองให้สงบ พอสงบปุ๊บเนี่ย ภูมิคุ้มกันเราก็จะดีขึ้น ภูมิคุ้มกันดีขึ้น เราก็เวลาไวรัสมันเข้ามาในร่างกายเรา มันก็ปราบกันเองนะ มันก็จะช่วยปราบไวรัสให้ร่างกายมันดีขึ้นเร็วๆ อย่าหมดหวัง อย่าหมดหวัง มีความหวัง มีความหวังสำคัญมากเลย ฝากไว้นะ เพราะงั้นไวรัสเราไม่เห็น ทวนอีกทีนะ ไวรัสเราไม่เห็น เพราะงั้นเราไม่เห็นเราก็เลยสับสน เราก็ออกอาการนี้ออกมา เพราะเราอยากจะเอาตัวรอด กลัวตายอยากเอาตัวรอด พอเรามีอาการนี้ออกมา ทำให้เรามีความเครียด ความเครียดนี่ทำให้มีพิษต่อร่างกาย พอมีความพิษต่อร่างกาย ภูมิคุ้มกันเราก็อ่อนแอลงไป ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงไปไวรัสมา ทำให้เราป่วยง่าย นะ นั่นคือวิธีเก่า วันนี้คุณรู้ละ ไวรัสมาใช่ไหมไวรัสมาละ มองไม่เห็น พอเราออกอาการนี้ปุ๊บนะ นิ่ง แล้วก็รู้ อ๋อ เรามีอาการนี้ เรามีอาการสู้ เรามีอาการหนีไป เรามีอาการตัวแข็ง เรารู้ละ เรามีอาการนี้นี่เอง พอมีอาการนี้นี่แล้วปุ๊บเนี่ย เอานิ่ง รู้ปุ๊บ มันปุ๊บ มานี่ทันทีเลย มาที่สมองส่วนหน้า สมองส่วนหน้าก็ โอ้ เราควรจะทำยังไงนะ เราควรจะอยู่กับปัจจุบันนะ ออกกำลังกายนะ ทำกิจกรรมต่างๆ เราต้องเก็บความหวังไว้ เราต้องมีความหวัง พอมีความหวังปุ๊บ ร่างกายส่วนนี้ทำงาน ความเครียดไม่มีแล้ว ความเครียดหายไปแล้ว แล้วภูมิคุ้มกันก็ดีขึ้น ภูมิคุ้มกันดีขึ้น ไวรัสเข้าตัวเอง ทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น นะ อันนี้ฝากไว้ด้วย ถ้ามีคำถามอะไรก็เขียนมานะคะ อันนี้อธิบายแบบง่ายๆนะ ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์อะไร อธิบายให้เข้าใจกัน จะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณนะคะ